ผู้อ่านป้าย
สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปัญปัญลำเพลิน OFFiCIAL ค่ะมื้อนี้ปัญปัญสิไป
หนึ่งพันหนึ่ง รางวัลนะคะอ้อมแอม ห้าร้อยหกรางวัลนะคะชมพู่หนึ่งรางวัล
ทาง ทีมงานตลกของเรา
ปัญปัญสิบรางวัลพี่สุห้ารางวัล แม่ปิยพรห้ารางวัลครูพิธีห้ารางวัลป้อมแปมห้ารางวัล
ป้า มื้อนี้เตะตาแห้งมื้อนี้ตีมหยังจ้า
วรชัย นะคะคุณวรชัยสามรางวัล
ตีเมียเช่าค่
สมปองสองรางวัล
อ่ะขึ้นจักทอน
ะ
โลโก้สองรางวัลป้อมแปม
แน่จ้า
เสียงคนเล็
หารางวัล ทุกคนรางวัลหารางวัลนะคะ
กกันแล้ว
ยังมาอีกไกลนะคะ ตอนนี้เรายังไม่ประกาศรางวัล
เมียเช่าไงเสียงคนลือไง
แต่ก่อนที่จะไปถึงตอนนั้นนะคะในช่วงนี้นะคะพิกกี้แค
อันนี้ตีมหยังจ้า
ครูเพนส
รี่นะคะ
ี
ในฐานะที่เป็นหนึ่งคนที่อยู่กับผมสาวน้อยเพชรแพงมากจากฤดูกาล
โอ๊ยโอ๊ย ชนก้อยเมื่อกี้น่ะ
อะไรนะก้อย
ชนก้อยโอ้โห
สามฤดูกาลแล้วนะคะวันนี้ก็
อันนั้นก้อยชาลีอันนี้ก้อยอะไร
ดีใจที่ได้มา รวมงานปิดฤดูกาลน้ำเพลินนะคะ
ก้อย ก้อยก้อยกุ้ง
อันดับแรกนะคะที่ขอเรียน
ก้อยมันโอ้
อะไรนะ
ก้อยกุ้ง
เชิญ ขอเชิญบอสโจซอนุชนะคะขึ้นมา
ได้ไหมวันนี้
ได้มากได้ได้
ก้อยได้ไหม
กล่าว
ได้ด้วย
เปิดงาน
ได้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 
เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับทีมงานของเฮามื้อนี้ค่ะและเชิญบอสโจค่ะ
ได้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 
และเฮียหน่อยด้วยนะคะเฮียหน่อยบอสโจซอนุชค่ะเรียนเชิญค่ะ
นักเรียนญี่ปุ่น นักเรียนญี่ปุ่น
ป้าสาวญี่ปุ่นไหม
บอสก่อนจะเซลบอสก่อน
เออ
บอสท่านไหนอยู่ป่ะค่ะ
ป้าจำว่า
อยู่อยู่บอสเรียน
เป็นนักเรียน
ได้เลย
เชิญบอสเลยนะคะ
ครูเป็นสีผ้ามาแลกเปลี่ยน
จำว่าได้ว่าไผเป็นไผอะ
เรียนเชิญบอสค่ะบอสโจเฮียหน่อยด้วยนะคะ
ปาด อะละละละ
เชิญค่ะ
เดเด
แม่สุภาพ
เด เด
มาเป็นเกียรติเป็นขวัญบอสเชิญด้านหน้าด้วยค่ะลูก
ปาด เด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  เดเดแทะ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 
บอสเฮียหน่อยสนุกนะคะ
อันนี้ก็
อันอันนี้จะมาแจกเขามานี่
อันนี้
บอสมาแล้วค่ะบอสมาแล้วขึ้นห้านได้
นักเรียนนานาชาติอันนี้อันนี้อยู่ปีสี่
ว่า
มาด้านหน้าเลยเรียนเชิญค่ะสวัสดีค่ะเชิญ
แล้วพวกแขนยาวคือปีหนึ่ง อันนี้ฟิชชี่ปีหนึ่ง
อันนี้เฟชชี่ใช่ไหมคะ ว้าว
บรรยากาศกันเองเรียบง่ายของห้องนี่แหละค่ะลูก
ฟ้าจำว่าได้เลย
สวัสดีค่ะบอส
โอ้โห สวยมาก
อ่ะ บอสคะ
น้องโคก
มือนี้
เอามาไหม
ตบมือให้บอสหน่อย มีเสียงอะไรเรื่องไหนเชิญด้านหน้าเลยนะคะ
เจอกันค่ะ
นี
ในวัน
ปัญ
่
นี้นะคะเป็นวันสุดท้ายที่เข้าสู่กันมา
หาอันปัญปัญสามารถส่งมาไล่ให้พิชี
อ่
สองร้อย
นักเรียนหาคนไห
า
งาน
นเด้อค่ะ
มือนี้บอสอยากจะกล่าว
ได้เลย
อะไรให้กับทีมงานพวกเราบ้างคะเชิญครับบอส
เดี๋ยวฉันกำลังย่างไป
ต้องให้รางวัลสามสามกลุ่มโต๊ะนี้นะ
สวัสดี นะครับ
ได้เลยไม่ต้องห่วงหรอก
สมาชิก สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับลูกๆทุกๆคนที่อยู่ใต้ชายคาเดียวกันนะครับ
ฉันตกใจตัวนี่ทุ่มทุนสร้างมากเลยอ่ะ
บ่ว่าจะเป็นสมาชิกเก่าทั้งสมาชิกใหม่
คู่ควรแก่รางวัลมาก
แล้วก็
ๆเลยอ่ะ
สวัสดีค่ะ
ผู้อยู่
สวัสดีอ่า
ก็สู้กันต่อไป
ทีมผู้ใดแม่สุภาพบอกทีมไป
นะครับสิ่งที่ไม่อยู่เราก็ต้องส่งกำลังใจให้กัน เพราะว่า
ขอตีไวยากรณ์จะแม่คือพี่แอนขอย่างมาก
วินาที นี้นะครับเป็นการเป็นมือที่เขามีความสุขหลาย
เอาไว้แม่สุภาพพนา
ๆ เราผ่าน
โรด
ความความความทุกข์มาด้วยกัน
หัวสะอุกสะอุยนะ
สู้มาด้วยกัน จนถึงวันปิดฤดูกาลและวันปิดฤดูกาลก็จบลงอย่างสวยงามราบรื่นหมดทุกอย่างปรบมือให้ทุกคนด้วยนะครับ
งามแห้ง
วันเสาร์ที่ 29 นะครับ
เพิ่งเต้นทั้งหัวเจ้าของว่าเป็นอย่างนี้
เป็นการปิดฤดูกาลที่สวยงามมาก
ว่าได้ใส่วิกเด้ผมจริงเด้
นะครับ ฟ้าฝนก็เป็นใจ
จ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอคนนี้เดี๋ยวเจอคนนี้
ทีมงานเราเก่งทุกคน ลูกทีมผมสุดยอดทุกคน
ป้าดน้ำหวาน
นะครับ
ออมแอมค่ะ
อะ
มื่อนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขหลาย
อะไรนะ
ๆ ขอบคุณสำหรับของขวัญวันเกิดจากลูกทีม
เอาแล้วคนนั้นล่ะ คนนั้นน้ำหวานเหรอ ตัวปลอม
นะครับ
อ้าว
ตัวแท้ปะนี่
โอ้
มื่อนี้ให้ทุกคนมีความสุข
น้ำหวาน
สุขเต็มที่
อะโชว์สักเพลงหน่อยสิ
คนไหนจะเมาเมาได้เลยครับ
ออมแอมโชว์สักเพลงหน่อยสิ
ขอให้มีความสุขมาก ๆ เวลาเราสุข
สวยปะค่ะ
เวลาเข้ามวลก็ต้องมวนเต็มที่
สวยมาก perfect
เวลาทำงานก็ทำงานเต็มที่ ขออย่างเดียวอย่ามีเรื่องทะเลาะวิวาทกัน ถ้าคนไหนมีเรื่องทะเลาะวิวาทกันนะครับ เดี๋ยวครูเอจัดการครูเอครูปอจัดการผู้ใดมีเรื่องทะเลาะวิวาทเดี๋ยว
อันนี้คือธีมอะไรคะ
จับผูกเส้นเสาให้หมดเลยมากัดหักกัดหอยเลย ฉะนั้นเราครอบครัวเดียวกันนะครับการความทะเลาะสิบ่มีดอกมวนเต็มที่สนุกได้เต็มที่
มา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 
นะครับ
มาพัทลุง
แล้วพรุ่งนี้
โอ้ยอีสัตว์มึงเป็นมึงบ่ได้เป็นไพ่
เนาะพรุ่งนี้สอก็ค่อยจะเคลียร์
กูเป็นไพ่เอง
นะครับเงินออมนะครับ ซึ่งมันเป็นจำนวนเป็นจำนวนมาก
ออฟมึงก็บอกเออ ว่ากูเป็นลูกมึงมึงส่งกู
ครับ
อันลูกสาวแม่เองลูกล่ะเขาจะมาประกวดมื่อนี้เขาจะมาฟอนโซอะฟอนโซคนนะลูกล่ะ
สิ่งไหนไม่ดี ก็ทิ้งไปในฤดูกาลนี้นะครับ สิ่งไหนดี
ฟอนโซนะลูกเออเอา
เข้ามารวมสู่น้ำกันไหม
เออ
แล้วก็ปรับปรุง
เออ
แก้ไขในฤดูกาลนี้ให้มันจบเพียงเท่านี้ต้อนรับฤดูกาล
เออ
เออ สวยมาก
ใหม่
สวยมาก
ก็ขอให้เฮาเข้าสู่
ผ่อนบ่
ที่สุด
การพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งฤดูกาลที่จะมาถึงนี้
ถือไว้จะจะให้รางวัล
เป็นใบแนวใดสูฮอนบอที่สุดเพราะว่าเป็นใบแนวใด
สาวน้อยเพื่อนแพง ถือว่าเฮา
ว้าว
ได้เกิดขึ้นอีกแล้วนะครับ เป็นครอบครัวเดียวกัน นั่นก็คือสาวน้อยลำเพลินโชว์ไหนสมาชิกสาวน้อยลำเพลินโชว์เข้าๆยกมือลูก
กูโลกหน้าก็กูไปแต่งหน้าดำๆนี่ล่ะ
ว้าว โอ
อ่า ถูกใจ้ให้รางวัลค่ะ
ให้กับน้องรักค่ะ ซอยงานปันปันๆมา
จาก
อัน
ตลอด
จาก
ยกมือนี่
เติม
พี่ปัน
อันอันอัน
ฤดูกาล
ปันค่ะ
ผู้เสิร์ชผู้สาวหน่อยแน่นี่บางคนอยากไปบ่อยากไป
เอ๊ะ
ถามไหมถามให้หน่อยว่าเราเสียวบ่เออ
ขอบคุณพี่ปันปัน
ถืออันนี้
ฉะนั้นนะครับ
ถือให้ไปเออ
ทีมผู้บริหาร
นี่ค่ะ
จะเป็นคนคัดสรรคัดเลือกเอง
ก็รู้ว่า
แล้วก็ฤดูกาลนี้
พี่ให้พวงละพันเด้
ผมบอกไว้เลย ไหนครูปออยู่ไหนครับเชิญครับ
พวงละพัน ถ้ามันเกินแบ่งให้น้องเด้
โอเคค่ะ
ครูไก่อยู่ไหนเชิญครับ
ได้หลายแท้ นี่ค่ะอู้
ครูเออยู่ไหนเชิญครับครูไก่เชิญครับมาครับครูไก่ขอเชิญครับ
ขอบคุณพี่สาวนะคะ อุ้ยวันนี้คุณแม่ดีใจมากนะคะ
เหมือนเหมือนครูปอกำลังจะเล่นจับฉลากอะไรสักอย่างอยู่นะ
อ่าลูกปันปัน ลูกสาวมอบรางวัลให้แม่ ปิดวง
ครับ
แม่ก็ดีใจ
ในส่วนของทีมผู้บริหารในการจัดการดูแลในส่วนของ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะเอาเนี่ยเอาถ่ายรูปเดี๋ยวถ่ายรูปกัน
ศิลปิน ทุกๆอย่างนะครับ เกี่ยวกับการวาง
อ่ะ
ขอบคุณพี่ปัญปันนะคะพี่สาว
ระบบงาน นะครับ ส่วนพี่ยงยศนะครับ เป็นงานไฟปกครอง
โอเคค่ะ
ดูแลน้องนง
เดี๋ยวไปถ่ายโอ๊ะ
ภาพรวมใหญ่
ผมปิดกล้อง
นะครับ หรือในการจัดสรรสถานที่ต่างๆ แต่ว่าในส่วนของ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครูเอครูไก่ครูปอผมขอพูดไว้ตรงนี้เลย
อ่า
ผมยกการบริหารฤดูกาลหน้า
ตีมยังมานี่ตีมยัง
อ่าตีมเมียฝรั่งค่ะ
เป็นการตัดสินใจให้สามคนนี้เลยนะครับ
เมียฝรั่งค่ะวันนี้เป็นเมียฝรั่ง
เมียฝรั่ง เมียเช่าน้อง
คนไหนทำงาน
เมียเช่าค่ะ
โอ้ยแต่งตัวอย่างเงี้ยขาอาจสง่า
ขาดตกบกพร่อง อะไร
เมียเช่า
อยู่
หรือจะเลือกให้คนนี้
ฝรั่งเมียเช่า
อันนี้เป็นลำยองบ่มื้อนี้
เอ้ยบอลนั่นบอลนี่
ลำย่องลำย่องเป็นลำย่อง
วันนี้สลับบอลอย่างนั้นอย่างนี้
น้ำหวาน
หรือคนไหนประพฤติ วางตัวไม่ดี จะให้คนนั้นออกไม่ออก หรือจะอยู่ต่ออะไรยังไง
ยาวรางวัลฉันล่ะ
ผมยกให้สามคนนี้เลยนะครับ
รางวัลฉันล่ะ
ส่วนผมนะครับทำหน้าที่ เป็นผู้อยู่เบื้องสูง
มันมาถั่วทุกคนดอกรางวัลน่ะ
เป็นกำลังใจให้ลูกเต้า
อ๋อต้องมีรางวัลพิเศษจากบ้านม่วง
ทุกๆคน เมืองแง่คือเขาว่าได้ทิ้งนี่ไม่ใช่ว่าทิ้งให้สามคนนี้ดูแลหมด
ถ้าว่าได้ประกวดท่านได้ประกวดนางงามนะบ้านฉัน
รางวัลพิเศษบ้านม่วงมาเดี๋ยวนี้
ทุกอย่างไม่ใช่ นะครับ ดูแลเป็นกำลังใจละครัง
คือมีแต่คนท่วงบ้านม่วงทุกคนเนี่ยตายแล้วอ่ะ
สุดท้าย นะครับ เดี๋ยวพ่อจะเป็นคนพูดเป็นคนตัดสิน
ตายแล้วอ่ะ
แต่ว่าอันดับแรกนะครับสามคนนี้
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
นะครับ เรื่องเล็กๆนะครับ อยู่ที่สามคนนี้
วันนี้ตีมอะไรกันโอ้ย
วินาทีสุดท้าย
คุณยายวรนาถ
นะครับ พ่อเขาจะเป็นคนพูด
คุณยายวรนาถวันนี้โอเคอยู่ใช่ไหมคะ
ฉะนั้นคือ ฤดูกาลคำว่าผู้บริหารเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ยกให้สามคนนี้นะครับไม่มีคำว่าเกรงใจ
ฮะย ายช่วย ยายช่วย ปล่อยตะขาบไป
ไม่มีคำว่าใกล้ชิด อยู่ที่ผลงานและคุณภาพเท่านั้น
บาส เหล็กใหญ่แห้ง
เพื่อองค์กรนะครับทุกๆคนนะครับ
ยอดตัวนี้สุดยอด
ฉะนั้นคือฝากลูกๆทุกคนเพื่อองค์กรเราเป็นการยกระดับ
มีแต่คนงามๆหล่อๆแต่ว่าแปลกใจนี่คือผู้ใด
เพื่อพัฒนาอย่างต่อเนื่อง
ตัวจริงคือใครชื่ออะไร
ของวงเฮา
แม่บายันเนี่ยค่ะ
ของสาวน้อยเพชรแพง
แม่บ้ายัน
สิบ่มีบ่ได้โอ้ยอยู่ไกลบอสโจเราทั่วหาบอส
เออเราจำไม่ได้
อย่างนั้นอย่างนี้ไม่เอา
บ่จื้อแม่บ่
เอาเอาหลุมมาเบิ่งกันน่ะ
นะครับไม่มี ฉะนั้นคือ
มากแม่ประหยัดสวยมาก
อยู่ที่ผลงานเท่านั้น เวลาครูว่าให้ว่าให้โกรธไม่โกรธไม่เครียดไม่เศร้า
ถ่ายรูปแป๊บนึง
เป็นหน้าที่ของทีมผู้บริหาร
ว้า
แต่ถ้าสามคนนี้ตัดสินอะไรไม่ถูกต้อง ค่อยทักค่อยโทรมาบอกพ่อ
แม่ไปเฮ็ดข้างมา
ถ้าครูลำเอียงหรือทำไม่ดีไม่งามค่อยทักมาบอกพ่อนะครับ ผม
อัน
ก็ขอขอบคุณลูกทีม
มีคนไปนำแนวของหน้าบ้านว่าอันปันปันเอิญว่าเอารางวัลพะนะ
นะครับขอให้ทุกคน เฮงเฮงปังปัง
ปาด
ในฤดูกาลนี้เป็นต้นไปเพื่อจะเข้าสู่ฤดูกาลใหม่ครับนะครับ เดี๋ยว
เสร็จละรางวัล
นะครับส่งมาให้ซอพูดคุยนิดหนึ่งแล้วก็เอหน่อยนะครับ
อุ้ยต้องเป็นพวง น่ารักแท้ๆเลย
อ่ะซอพูดหน่อยค่ะซอสู้ๆนะคะ
แอดฝากถือแป๊บนึงถ่าย
อ่ะตั้งใจฟังเสียงซอนะนานๆก็จะพูดครั้งหนึ่ง
ปีละครั้ง
อ่าใช่ปีละครั้ง
ขอให้ทุกคนทานอาหารให้อร่อยแล้ว
ป้
มันมาท่วงเอาแบบว่า
สั้นมาก
ขอบคุณค่ะ
ผูกข้อเอาท่วงเอาดีดี
ผมว่าเอ่อสั้นหรือยาวไม่ต้องไม่ต้องไปพูดหรอกแต่ว่าดูที่
เอาไปเข้าห้องน้ำมาครับบัน ลูกกอล์ฟอยู่ใสปันปันเอิญน้ำหาอยู่พุ่นปันปันจะเอามาไล่
เงิน
ร้านลิศ
ให้พะนะ
เงินออมใช่ไหมครับ
ขอบคุณนะคะ
โอเคค่ะ
โอ้โห แค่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 นึกก็เครียดแทนแล้ว โอเค
อ่ะ
ตามผมแค่
แล้วก็ศิลปิน
อ่า
วงสองนะครับ ปีนี้ฤดูกาลนี้
เปลี่ยนตากล้องแล้วค่ะ
นะครับ อีกหนึ่งผู้บริหารยักษ์ใหญ่
ไปค่ะเฮ้ายัง
ที่มาร่วมเป็นครอบครัวเดียวกันกับเราปรบมือให้เฮียหน่อย
ขอบคุณครั
หมอลำไอดอลเฮียหน่อยลำเพลินโชว์
บ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับก็อื่นก็ขอบคุณบอสนะครับขอบคุณสอด้วยที่ใช้คำว่าอะไรนะ
ตัวเดียวกัน
อ้าแขนรับให้ผมเข้ามาอยู่ในครอบครัว แล้วก็น้องๆทุกคนด้วยนะครับเอ่อจริงๆเฮียก็ไปมาทุกวงหรือว่าก็อยู่ทุกวงแหละ ถ้าให้นิยามความเป็นเฮียก็คือเฮียก็คือหมอลำนั่นแหละ เป็นคนภาคเหนือที่มาหลงรักหมอลำเนาะแล้วก็อยากจะเอาหมอลำส่งออกอ่ะตอนนี้เราพูดเรื่องประเด็นแล้วกันนะว่า
ขอบคุณครับ อ่ะ สลัดถือไว้ถือไว้ถือไว้
position หรือเป้าหมายของวงหนึ่งกับวงสองแล้วกันครับ
นี่ไง นี่ไงเอามา
วงหนึ่งเนี่ยชัดเจนอยู่แล้วคืองานเด็กอีสานนะครับ
นี
ส่วนว่งสองเนี่ยเป้าหมายที่คุยกับบอสไว้เนี่ยก็คือเป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่มันจะสามารถเสพได้ทุกๆภาคเพราะเราอยากจะส่งออกหมอลำของเราไป
รางวัลคนดีมีน้ำใจมอบให้ไป ไอให้อีกก็ได้ สองกระเป๋าประแมนบ่ ครับ
ให้ทุกๆภาคได้รู้จักเราเนาะเพื่ออะไรเพื่อผลงานแล้วก็คิวงานที่ดีมากขึ้น เรารู้อยู่แล้วว่าฤดูกาลต่อไปเนี่ย
โอเคค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ปัตตังลาไปก่อน เดี๋ยวมาทำคลิปใหม่อีกรอบนึงนะคะ
วงหนึ่ง
สวัสดีค่ะ
เอ่อดังนั้น